สวัสดีเจ้าปอมาพี่น้องกุกคนนะเจ้า วันนี้ปามาส่องเห็ดเจ้า แอปเปิลเก็บบ่จางเจ้า <laughs> แต่พามาส่องเฉยๆ นี่ ในป่านี่เราก็เจอทั้งบลูเบอร์รี่นะเจ้า นี่บลูเบอร์รี่ มีเห็ด มีบลูเบอร์รี่ ลิงก่อนเบอร์รี่นะเจ้า โนเห็ด แอปเปิลกับบ่จิเก็บเจ้าเพราะว่า บ่ฮู้จักชนิดเห็ดเลยเจ้า เก็บบ่เป็นเจ้า โอ้ยพอจีน้อยนี่ บ่ฮู้จักเห็ดเจ้า คือบ่มีความรู้เรื่องเห็ดเจ้า คือ นี่เห็นปะ นี่ก็บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย ดูดิ กว้างใหญ่แค่ไหนป่า โอ้ย เห็ดแดงนี่แม่นปะ เขียดน้อย